ในบ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ชานเมืองมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน พ่อชื่อ สมชาย เป็นตำรวจเกษียณที่เคร่งครัดในวินัย ส่วนลูกชายชื่อ นัท เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีที่รักดนตรีและมีความฝันอยากเป็นนักร้อง เช้าวันหนึ่งนัทกำลังเล่นกีตาร์ร้องเพลงในห้องนั่งเล่น เสียงกีตาร์ดังก้องไปทั่วบ้าน แต่สำหรับสมชายแล้วมันกลับทำให้เขาไม่พอใจ เขาวางถ้วยกาแฟลงอย่างแรงจนเสียงดังแล้วพูดขึ้น นัทพ่อเคยบอกกี่ครั้งแล้วว่าเลิกเล่นกีตาร์บ้าๆนี่ซะไปอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยได้แล้ว นัทหยุดเล่นกีตาร์ทันทีเขาเงยหน้ามองพ่อแล้วพูดอย่างไม่เกรงกลัว พ่อครับผมไม่อยากเป็นตำรวจผมอยากเป็นนักร้อง สมชายหน้าตึงขึ้นทันทีเสียงของเขาเข้มขึ้น นัทการเป็นตำรวจคืออาชีพที่มั่นคงเป็นที่นับถือไม่เหมือนพวกนักร้องที่เดินเตะฝุ่นไปวันๆ นัทลุกขึ้นยืนเถียงกลับแต่ผมไม่ได้อยากอยู่แบบที่พ่ออยากให้เป็น ผมอยากทำในสิ่งที่ผมรัก หลังจากการทะเลาะครั้งนั้นบ้านเต็มไปด้วยความอึดอัดนัทไม่พูดคุยกับพ่อและใช้เวลาอยู่ในห้องฝึกซ้อมเพลง ขณะที่สมชายก็เอาแต่บ่นกับแม่ของนัท ดูสิลูกมันไม่ฟังพ่อเลยฉันตั้งใจทำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อให้มันมีอนาคตที่ดี แต่มันกลับอยากไปเป็นนักร้อง แม่ของนัทพยายามประสานรอยร้าว สมชายลูกไม่ได้ผิดที่มีความฝันนะ บางทีคุณควรลองฟังเขาบ้างวันหนึ่งนัทตัดสินใจไปสมัครประกวดร้องเพลงในงานใหญ่ของเมืองโดยไม่บอกพ่อ เขาทุ่มเทฝึกซ้อมทุกวันจนถึงวันประกวดเสียงของเขาเป็นที่ประทับใจผู้ชมและคณะกรรมการจนได้รับรางวัลชนะเลิศ ข่าวการชนะของนัทถูกเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น สมชายหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นรูปของลูกชายและคำชื่นชมจากผู้คนในเมือง ใจเขาเริ่มอ่อนลง คืนนั้นสมชายเรียกนัทมาคุยนัทพ่อยอมรับว่าพ่อผิดที่ไม่เคยฟังความฝันของลูก เขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดต่อ แต่พ่อก็อยากให้ลูกสัญญาว่าไม่ว่าจะทำอะไรลูกต้องทำมันให้ดีที่สุดและไม่ทิ้งความรับผิดชอบต่อตัวเอง นัทยิ้มและตอบกลับด้วยความจริงใจ ครับพ่อผมสัญญาผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง หลังจากวันนั้นสมชายเริ่มสนับสนุนความฝันของนัท เขายอมให้ลูกได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง และแม้จะไม่ได้เดินตามรอยเท้าพ่อ แต่นัทก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขารักได้ ด้วยความตั้งใจและกำลังใจจากครอบครัว ความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานสำคัญในครอบครัว แม้ความฝันของเราจะต่างกัน แต่การเปิดใจรับฟังกันสามารถนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงของทุกคนในครอบครัว